เธอบอก
บอ ออกไปตั้งแต่
วิฉันดู teaser เลิศมาก
ซื้อบัตร
teaser เลิศมาก
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
เป็นแต่ดราม่าดีดี teaser
เหรอ
เออ เป็นแต่เป็นแบบว่าเป็นข่าวเป็นข่าวดีดี เรามารอลุ้นกันด้วยนะครับเครื่องดื่มชูกำลังด้วยได้ครับผมที่สำคัญเรามาลุ้นกันว่า เนี่ยแดนเซอร์คนไหนที่จะไม่ได้ไปต่อกับเราปีนี้3 ถึง 5 คน6 คน 7 คน
โอ
10 คน
้ ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว
เธอหรือเปล่าใช่เธอไหม
ต้อง
เฮ้ยหน้าเธอมันส้มจริงๆนะมันสะท้อนแสงกับเสื้อฉันเนี่ย
ใช่ใช่ครับหัวก็ใช่ครับ
ใช่ไหม
แมน
หรือมันส้มอยู่แล้ว
มันสะท้อนจากเสือบอดมา
อันนี้อยู่ต่อบนนี่รูปที่ไหนนี่อยู่ต่อบนนี่ปีนี้หรือไปใส่มาใส่
ถ้าอยากติดตาม บอกบ่ได้อีหลีครับต้องซื้อบัตรเพิ่นครับวันที่
คำตอบอยู่ในกลุ่มปิดเนาะ
27 28แมนครับอยู่ในกลุ่มปิดครับ
อันนี้ล่ะ
มาถ้าพูดจะร้องไห้ไม่อยากจะพูด อยากให้ไปดูในกลุ่มปิดดีกว่าครับทุกคน ซื้อบัตรจองตั๋วจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
อันนี้อยู่ต่อหรือออก
ก็ถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้ากลุ่มปิดแล้วครับผมเพราะแบบ
แต่มีคนออกจริงๆใช่ไหม ไม่ได้จกตาเนาะ
ไม่ได้จบ
ไม่ได้จบครับ
ไม่ได้จบ
แต่ไม่รู้ว่าใครใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ใช่ครับ
เธอเหรอ
ไม่ใช่ผมเหมือนกันครับ
เอาแต่บอสการันตีว่ามีคนออกนะ ถ้าไม่มีใครออกนี่ไม่ได้นะ FC จะด่านะ
ทำไมบอลมาพูดเรื่อง sensitive ตอนนี้ล่ะ
ไม่ใช่ผมครับบอส บอกไม่ได้ อย่ามาคิดตัวถาม
จะเป็นหลักเล่นค่ะ
มาคิดตัวถาม
ซื้อบัตรกลุ่มปิดครับผมบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์
แต่จริงๆแล้วมีคนออกแน่ๆ
แต่
แต่ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ว่าใคร
แต่มีออก บอสตัว
บอสตัวครับบอสตัวบอสเคยตัวไปครับ
บอเคยตัว FC พี่แต่ FC ตัวเฮา อันนี้ล่ะอันนี้อยู่ต่อหรือออก
ก็
แต่มีคนออกอยู่แน่ๆใช่ไหม ไม่ได้จกตาไม่ใช่ตัวขายบัตร
มีก็แอบใจหาย
FC นะไม่ใช่แบบ
แอบใจหายอยู่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะเขาจะออกจริง แอบใจหายอยู่ครับผมก็ถ้าอยากรู้ก็อยู่ในกลุ่มปิดนะครับทุกคนจริงๆจริงๆได้หนิอีหลีนี่บอกอีหลีนี่จริงจังได้หนิ
เนาะเสียใจจัง อันนี้ออกหรืออยู่ต่อลูก
อยู่ต่อครับผม
อยู่สิเพราะเงินอยู่ค่ายตั้งฝากไว้ตั้งเยอะ
ใช่ครับผม
มึงก็ลองออกดูสิ
<laughs> อยู่ต่ออยู่ต่อครับผมพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อถ้าผู้ใดอยากเก็นน้องยูริ
แต่มีคนออกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใคร
โอ้ยรอติดตามในกลุ่มปิดเลยครับ
ไม่ได้โกหกหรอ
ไม่ได้โกหก
ตั๋วขายบัตรหรือเปล่าแบบรอคนมาซื้อบัตรแล้วก็ไม่มีใครออก
โอ้ยตัน
แล้วก็ตั๋วไปนั่นไปนี่
ไม่ตั๋วครับผมไม่ตั๋วพูดความจริงครับผมกลุ่มปิดครับ
ออกอยู่ครับผมเหมือนหนีเพิ่นก็สิไล่ออกแล้วครับผม ให้หนี50,000
กูมึงไม่ต้องออกหรอกนะนี่ฝากออกอันไหนพึ่งเขามาอย่าพอออก
ว่าจะอยู่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ออกหรืออยู่ต่อ
ต้องติดตามในกลุ่มปิดนะครับผมแต่ไม่ว่าใครจะอยู่ใครจะออกก็ respect การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับผมทุกคน
เวนเพื่อนที่โทรมาหาฉันก่อนมูลน่ะ
บอล่ะ เอา
ไม่ใช่อาร์ตแต่จะออกก่อนเพื่อนน่ะ
โอ้ยจะออกได้ไงบอสอยู่นี่แหละแต่มีคนออกจริงๆครับผม
แดนเซอร์ใช่ไหม
แดนเซอร์มีคนออกอยู่ดีครับ
สวัสดีค่ะ
นักร้องล่ะ
ก็ตามที่หนูแจ้งไปเลยนะคะ สัญญาณตลอด
อ๋อมึงพบกับเพื่อนเนาะกับบอกก้องวายุ ญาตินะเขาว่าไปเจะของ
ยันแต่เขาว่าเป็นเจ้าของง่ายเขาก็ต้องฝ่าวบอกก่อนว่ามันเฮาเด้อ จะอยู่จนกว่าบอสจะไล่ออกสรุปไล่ออกมื้อนี้ไหม
กูได้ออกมานี่ล่ะ
<laughs> ไล่ออกมื้อนี้เลย พี่นั้นหรือเปล่าได้ข่าวลือมา
ออกไปใส่อยู่ที่แหละหัวถ้าเขามาจะออกไปใส่เนาะ
โอ้เจ็บ
ออกกับพี่น้องอยู่นี่แหละครับ ถ้าได้เส้นอยู่
บ้านมีผลงานอย่างอยู่
แม่นถ้าได้เห็นยังอยู่ อยู่นี่ล่ะ
บอกนางเข้ามาปุ๊บวงก็ปิดวงพอดี
แม่น
ยังอยู่ที่เดิมครับผม
บ่ได้งานค่าตัวเพราะหาพันอยู่นี่
แม่นครับอยู่หมองเก้านี่แหละพี่น้องว่าไปใส่ดอกครับหัวถ้าอยู่ในบ้านพ่อปีอยู่
เออ
นะครับผม
แต่มีคนออกใช่ไหม
ใช
มี่ ไหมมีแหละ
เอา
มีตัว
เราจะกล้าโกหกแฟนคลับได้ยังไง
ตัวต้มไหมนี่
โอ้ยอย่าตัวต้มหลายเราไม่โกหกแฟนคลับนะคะอาจจะเป็นพี่แน็กก็ได้ที่
เอาอีกแล้ว
แต่บอกว่ารอบนี้ออกไม่ต่ำกว่า3 4 5 6 คนนะครับคนนี้ล่ะ
หนูเพิ่งได้กลับมาทำงาน
ยังไม่ทำได้ทำมั้ง
หนูยังไม่ได้ทำสักสองงานเองบอส
หนูหิวข้าวเหรอ
ฮะ
หนูหิวข้าวแล้ว บ้านหนูก็งวดละหลายหมื่นอยู่
ใช่ค่ะอย่าเพิ่งนะคะให้หนูเฮ็ดข้อฝันหนูก่อน
แต่รู้ไหมได้แอบแบบข่าวหรือว่ามีใครออกแบบมีเธอแอบรู้บ้างไหมแบบ
ก็เห็น
พอเดานะว่าใครจะออกแบบคนไหนแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดาได้อยู่ค่ะแต่ว่ายังบอกไม่ได้
แต่คิดไหมว่าเขาจะออกจริงๆหรือเขาแบบสับขาหลอกเราเฉยๆ
ไม่น่าจะนะหนูก็คิดว่าแบบ
เพราะเธอก็สนิทกับแดนเซอร์สุดๆแล้วนะน่าจะรู้ว่าใครออกหรือใครอยู่
ใช่ แต่ว่าก็ให้บริษัทเนาะเป็นคนพูดดีกว่า
ใช่แต่ว่าการตัดสินใจก็อยู่ที่เขาไม่ใช่อยู่ที่เราเขาอยากออกเราบังคับเขาไม่ได้นะ
ค่ะ ก็ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะกันอยากลูกอ่ะจิ้มบัตรเลยค่ะ
teaser ของเธอฉันดูแล้วเมื่อเช้า เตรียมตัวบรูมส์บรูมส์ ไม่ยังนั่นน้องเบียบ
มาม่าคุยกับย่า
คุยกับยามานั่งสดมานั่งอุ้ยหนาคุณบวชเลยวะมาขายบัตร ยูรีมาขายบัตรลูกเร็วหนาบวชบ้าง จ้ะ
บอส
ไปขายบัตรศิลปิน
สวัสดีครับสวัสดี
เรียกหมู
ว่าถามฉันแน่
ครับ เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ
ศิลปินเรียกหมู ใครออกบ้าง
ไม่ถามมาเดี่ยวเลยใครปักตามมาเดี่ยวใครพูดก่อนพูดสิ
สวัสดีค่ะเข้าไปส่ง
พูดมา
มาเดี่ยวบอกไปหมดแล้วมาด้วยมาเดี่ยวระบุแล้วมาด้วย
ต้องรอติดตามนะครับต้องรอติดตามนะครับ
ใครนะ
ใครพูดนะ
โอ้ยใครนะ
บอกเลยว่า EP 51 มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเนาะพี่แม็ก
หมดแล้ว
อาจจะมีโชว์หรือเปล่า
โอ้ยต้องรอติดตามนะครับทุกคนนะ
โชว์ใหม่ๆแล้วก็บทใหม่ๆนะครับผมบอกเลยว่า
สืบสิ
อายุลีของอะไร
เรา มาขายบัตรยูริ
สวัสดีครับ
ไอ้ สีเสื้อบอสแสบตามากว่าสั้น
บอกเลยนะว่าใครซื้อบัตรรอบนี้คุ้มมากเพราะว่าคืนนี้จะเปิดตัวศิลปินรับเชิญ
เฮ้ย
ที่ตอนนี้กำลังดังมากๆเขาจะมาร่วมทำบุญในรอบนี้ด้วย
ว้าวใครกันนะ
ใครนะครับทุกคนครับ
ชื่อย่อจอจาน
จอจาน
เจนนี่ เจน
จอจานไม่เดียวกับข้า
เรียกว่าจ้า จอจานผู้ใดล่ะพี่น้อง
ปังๆครับ
ขอบคุณครับอย่าลืมนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับจิ้มเลยที่ลิงก์นะครับ27 28 นี้แล้วก็ใครนะครับอยากไปนะครับรับชมความพิเศษของ meeting โตเกียววันที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นะครับมีทั้งคอนเสิร์ตเมืองมีทั้งอาหารเครื่องดื่มบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราตอบไปได้นะครับทุกคนครับต้องทาติดตามนะครับทุกคนน่าจะ ตกใจอยู่ครับ
แม่หลายคนก็ตกใจที่แม่
ทุกคนคาดเดาไปแล้วนะครับแต่ยังไงก็ต้องรอติดตามต้องรอติดตามในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับ ต้องเว้นเหรอจังเอายุรีบอกกับแบบอะไรยุรี
สวัสดีครับอย่าลืมสวัสดิ์จองตัวด้วยครับผมที่51สีกาผมเฮ้ย
เอ๊ะ
ยังในที่
เฮ้ย
มันได้อะไรนี่
เฮ้ย ตำรวจครับผม
ใช่ครับ
ตำรวจครับผม
เป็นตำรวจนะครับ ก็ติดตามไปเลยนะครับว่าสีได้รับบทเป็นจังไดเป็นผู้จังไดบุคลิกจังไดนะครับ EP 51นะครับ
คือจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอหนึ่งใบค่ะซื้อเลยครับจิ้มลิงจิ้มลิงเว็บซี่เว็บซี่ไหนเว็บซี่มาคุยกันนะเว็บซี่เอาหน้าเข้ามาสิ
จิมลิงจิมลิง ขอหนึ่งใบค่ะ กดตรงที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยครับผมแล้วก็ทักเข้าไปที่เพจนะครับผมบอกว่าซื้อบัตรกลุ่มปิด EP 51 นะครับผมกับฉีดได้ทันทีเลยนะครับผม
ฟุกกี้มาเรียกฟุกกี้มาขายมาเรียกฟุกกี้
คือจริงๆแล้วอ่ะการออกการเข้าอ่ะมันเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม แต่เนี้ยรู้แล้วว่าใครจะออกแต่พูดไม่ได้รอดูวันที่3เอ้ยวันที่28
ครับ
3กันนะ
มาเดี่ยวไลฟ์สดบอกแล้ว
ใครล่ะ
มาเดี่ยวไลฟ์สดบอกหมดแล้วระบุชื่อด้วย
ใช่ไหมครับ
หาหลักฐานมาหน่อย
สวัสดีค่ะหนุ่ม
ใครว่า มาไม่ได้เลยนะคะ
เอาเบาๆเยอะแต่หาบาอันนี้เด้อหลักฐานเด้อ
ก็จะมีสกิปวันที่3
คนเก่งมาแล้วใช่ครับ
ไอ้พอดีพี่ก็ขอมาว่า
เก่งมากด้วยครับ
อ๋อมีแจกสุ่มแจกมา10 ใบ
ฟุกเร็วฟุกมาขายป่ะในฟุกจิระฟุกจิระ
เขาบอกว่าอยากเจอพี่โตโย่
โอเค พี่แม็กเรามากขอบคุณครับอยากเจอน้องโตโย่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฟุกจริงเขาพูดจริงนะ เราบอกว่าอยากเจอน้องโตโย่ ไม่มีหรอกจากโอ้ เรื่องเหี้ย
ฉันทำ จะโกรธ ฉันเพียง
อันนี้คือเป็นการร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
อะไร
อยากรู้ว่าจะแสดงอะไรในวันพรุ่งนี้นะครับผม
28สำหรับ
ที่พรุ่งนี้อะไร
27
27พรุ่งนี้ก็ รายขายบัตรไงจะมีโชว์แน่นอนครับจากผมแน่นอนพวกไปเตรียมมาแล้ว
มาเราไปเตรียมมา
ครับผม
เราก็ไปเตรียมมุกมา
ความบอกเลยพวก
แขกรับเชิญที่บอกว่าจอจานเนี่ยหมายถึงพี่จิระหรือเปล่า
ว้าวหรือเปล่านะ
เออว่าลืมไปเลยว่าชื่อจิระ ยูริน่ารักขอบคุณครับ
วันนี้พี่โตโน่มาไหมนี่
ต้องรอแขกรับเชิญพิเศษหรือเปล่า
พร้อมแล้วเรียบร้อย พร้อมแล้ว
เตรียมโดนโยนไม้
เตรียมโดนเลย
ซื้อแล้วรอโชว์ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ บอกเลยว่าอีพีนี้สนุกแน่ครับทุกคน โอ้แม่กับผมสั่นผมยาวก่อนแม่สิผมสั่นแม่กันกระส้มก็จะขึ้นอ่อนอยู่ทุกคน ไว้กินหนาด้วยกันมันเป็นสไตล์เป็นนุ่มญี่ปุ่นเป็นนุ่มเกาหลีเนาะ
เราในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ใดว่าท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วจิ้มลิงก์ข้างล่างได้เด้อครับพี่น้อง EP 51เขาซ้อมกลุ่มปิดซ้อมใหญ่แล้วนะครับมืออื่น วันที่28นะครับแสดงจริงเด้อพี่น้อง
ซื้ออยู่ใส่อยู่อันนั้นก็เกาบอกมอภาค
แม่น
อยู่มอภาคนะครับอยู่มอภาคก็เกาหรือว่าผู้ใดว่างกับ28มารับชมหน้างานได้นะครับบัตร299 บาทเด้อหาอยู่หน้างานพี่น้อง
แล้ว
เสื้อบอลยังซี
แต่งหน้าแล้วครับเราทำผมอย่างเดียวนะครับ
ดูดิขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับ ใครนี้ไม่ได้คนอะไรโอ้ยหน้าตาดีๆไปได้อันบอสคุณละ วันนี้น้องบอลติดเรียนนะครับทุกคนแมนช่วงนี้น้องบอลก็แต่ว่ากลุ่มปิดน้องบอลก็จะมาเหมือนเดิมนะครับแมนครับ วันนี้วันไหนว่าวันนี้วันเสาร์บอก เสาร์อาทิตย์อุ้ยแต่ว่าจันทร์ น่าจะได้มาอยู่แต่ว่าเลิกเรียนแล้วจะ พวกกะรอโพตึง ตอนนี้ไปซื้อแล้วครับ ใครอยากติดตามต้องรอซื้อบัตรนะ แล้วก็เย็นนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราสิไปงานประมาณ เล่นทุ่มครึ่งนะครับทุกคนก็รอติดตามด้วยนะครับคืนนี้ก็มีเซอร์ไพรส์จอจานผู้ใดเนาะผมก็จะขึ้นไปออกแล้วจอจานไปนี่ มีแดนหญิงยังไม่มีนะครับแดนหญิงสิเป็นในฤดูกาลหน้านะครับเปิดวงนะครับฤดูกาลหน้าช่วงประมาณตุลานะครับประมาณตุลาก็จะได้เห็นแดนเซอร์หญิงกันแล้วนะครับ
ก็ต้องฝากติดตามแดนเซอร์
แอนนี่
ฮะ
แอนนี่ยังอยู่นะครับแอนนี่ยังไม่ได้ไปใส่แล้วครับแอนนี่ อีหลี
แม่บ่เห็นเนาะ <laughs> ถามหา
สกายภาพพ่อในเด้อกันแดดนะ แดดโอเคเหลือสกาย
ไปเที่ยวฮ่องกงเข้ากลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับอ๋ออันนี้แม่น้องแม่ครับน้องไปฮ่องกงนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ป๊อกไอพี่ป๊อกพี่อาร์มแล้วก็ใครน้องน้ำแห่นะครับ
กินกินจับกินจับกิน
ไอ้แม็กทำผมไม่เลยลูกเอ้ยจริงทำได้นะแต่ว่า วันนี้เป็นคิวของพี่มัดเดี่ยวนะครับ เล่นที่ไหนวันนี้ วันนี้อยู่ที่ราชภัฏอุดรใช่ไหมเอ้ยอาชีวะอุดรนะครับ เป็นงานเขาเรียกว่าวิทยาลัยนะครับ เป็นงานเขาเรียกว่างานคืนสู่เหย้าแม่นล่ะครับ เจนนี่ให้หมดถ้าสดชื่นโอ้มีเจนนี่
ตัวจานตัวจาน
ยูริหุ่นดีจังนี่ สวัสดีครับ เอาหนึ่งบอกหนึ่งหนึ่งบอกแน่นเนาะ กำลังเป็นบาวพี่น้อง ค่ายนี้หล่อทุกคนเดี๋ยวเราขอบคุณครับ จูมงหรือเปล่าอ้าว จูมงหรือเปล่า ต้องไหนเนาะเนี่ย ต้องให้ไอ้ไส้มันเป็นคนเบาด้วยจูมงหรือเปล่าเนี่ย
คันจูมงนะคันจูมงเราเพิ่งเปลี่ยนกันนะจะแม่
ได้วันนี้ต้องรอติดตามนะครับทุกคนครับยังบอกว่าเลยอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ อาจจะมี ลึกมากกว่านั้นก็ได้นะครับพี่น้องแต่สุดท้ายก็ต้องรอซื้อบัตรติดตามอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้อยู่ที่ฟินคาเฟ่นะครับที่อุดรวันนี้เราไปเล่นงานตอนเย็นนะครับ ที่วิทยาลัยนะครับอาชีวะทำงานคืนสู่เหย้าวันนี้ทุ่มครึ่งนะครับเป็นต้นไปคอนเสิร์ตวันนี้คอนเสิร์ต2 ชั่วโมงนะครับ ซื้อเสื้อบอสสี บอกว่าบอสสีเขียวแล้วถ้าเบิ้งสีเขียวแดง ถ้าเบิ้งเลยว่าสีเป็นสีแล้ว อยากไปดูนะ น้องยูนี่จะออกแนวน่ารัก เอาซอยเบ้าเนี่ย
สวัสดีนะครับ